อะไรอ่ะ หมู่บ้านน้อยๆของ khunfarm มีเด็กข้างบ้านย้ายมาอยู่ถึง 30,000 คนแล้วล่ะเนี่ย
ฉลอง
รู้ไหมว่าอะไรเหมาะกับการฉลองผู้ติดตาม
ไม่มี
30,000 คนเท่ากับการ redraw รูปที่เราเคยขายได้ 30,000 บาทอีกแล้ว ตื่นเต้นว่ะ Oh my god อะไรวะน้า
ยัง
วาด facial expression ไม่ค่อยเก่งค่ะ ให้อภัยฟาร์มด้วยนะคะ
ขอแก้แป๊บ
วาดดีๆหน่อยยาย khunfarm น้องคนนี้เขาช่วยเราผ่านช่วงเวลา art block กับ self-doubt ที่นักวาดทุกคนต้องเจอมาเลยเชียวนะเว้ย แต่ที่จริงก็ไม่ได้มีแค่น้องคนนี้หรอกนะ ก็มีอีกหลายคนเลยแหละ แต่เกือบทั้งหมดมันหายไปนะคะ กับหายนะไดพังเมื่อปีที่แล้วของฟาร์มเอง เหลือแค่ไม่กี่ตัวให้ได้เก็บความทรงจำเนี่ย
เฮิม
รูปนี้ฟาร์มขายไปตอนช่วง NFT boom boom ค่ะ เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ไม่ก็ 5 ปีเนี่ยแหละ ถูกซื้อไปโดยนักสะสมท่านหนึ่งในราคา 0.3 ETH ตอนนั้นเป็นเงินประมาณ 30,000 บาท แต่ถ้าถามว่าเงินจำนวนนั้นน่ะได้ออกดอกออกผลเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ค่ะ ไปบึ้มกับเกมคริปโตยานบินอะไรสักอย่าง
โคตรสวย
บินสำรวจได้ 3 วัน บินเลย คือเหรียญฟาร์มมาบิน อ่ะ ย้อนความหลังพอละเดี๋ยวเรามาเริ่มออกแบบภาพ
Anniversary
ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มออกแบบภาพกิ้ว
Thank
30,000 neighbors เลยดีกว่าสาบานได้ว่าตอนที่ฟาร์มเริ่มวาดรูปเนี้ยแบบจรดปากกาลงบนแผ่นเลยนะ
กว่า
ฟาร์มมีเด็กข้างบ้านติดตามอยู่ 29,985 เว้ย แล้วก็แบบปล่อยชิลค่อยๆวาด พอบ่าย4 โมงเย็นปุ๊บ 37,000 คนแล้ว ว้า ไม่เคยเตรียมพร้อมเลยฟาร์ม เร่งมือดิครับรอไร Oh my god อะไรวะน้า
ยัง
วาด facial expression ไม่ค่อยเก่งค่ะ ให้อภัยฟาร์มด้วยนะคะ
ขอแก้แป๊บ
อันเก่าตามันก็มองบนปะวะ ทำไมมันไม่ค่อยแปลก แล้วทำไมอันนี้มันแปลกอีกแล้ว งงมาก เกี่ยวกับขนาดตาหรือเปล่า เราลองวาดตาใหญ่ๆ
เรา
ไม่น่าเกี่ยวแล้วว่ะ ลองเอาตาไปไว้ข้างล่างดูสิ
เฮ้ย
ตามองล่างแล้วแปลกกว่าเดิมอีกแม่
เอางี้เราพักเรื่องตา
ไปดูแก้วน้ำกับหลอดดีกว่า หลอดมันก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละ ปะวะ อ่ะ ดีขึ้น หลังจากทะเลาะกับตัวเองอยู่นาน สรุปเอาตานี้แหละ เอา pose นี้มาใส่รายละเอียดดีกว่า
นี่หน่อย
เฮ้ย ชอบแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว คือชุดเดิมที่เราออกแบบไว้อะมันเป็นเสื้อคลุมขน fur ยาวๆ ปิดทั้งแขน แล้วก็คลุมไปถึงข้อมือ คือถ้าเราวาดโดยยังใช้
คือด้วย
pose นี้อยู่นะ ชุดมันก็จะปิดไอ้ลูก bubble ลูกเนี้ยที่เราตั้งใจวาดแบบโชว์นิดๆหน่อยๆ คือมันจะไม่เห็นอะไรแล้ว
กำ
โห วาดตั้งนาน
แต่ว่าไม่ได้มันก็คือไม่ได้ปะวะ
ยังไงก็ต้องเปลี่ยน pose <coughs> มาคิดตามหลักเหตุและผลนะฟาร์ม ถ้าเกิดว่าแกเปลี่ยน pose เนี่ย แกจะใช้เวลาวาดมากขึ้น เผลอๆเป็นหลายชั่วโมงเลยนะ อันเนี้ยตอนเนี้ยแกแค่ตัดเส้นลงสีอีกนิดหน่อยแกก็เสร็จแล้ว เฮ้อแต่แกก็รู้ป่าวว่าแกเป็นคนชอบภาพ erotic นิดๆ ถ้าไม่เห็นสัดส่วนอะไรเลยอะสำหรับแกคือภาพที่ไม่เสร็จนะ
สำหรับ
แต่งานที่ไม่เสร็จก็คืองานที่ไม่เสร็จนะ จะสวยแค่ไหนมันก็เลย deadline ไปแล้วมันก็คืองานที่ใช้ไม่ได้ปะวะ ช่างหัว deadline ไปสิ นมคือจิตวิญญาณวิญญาณก็คือนม
จิต
โอ้ยตัดสินใจฟาร์มตัดสินใจ prioritize ซะ นม deadline นม deadline นม deadline
นม
deadline deadline
นมนม อันนี้ก็คือโพสต์ใหม่นะคะ
ชิล
แต่เล่นลงสีอีกสักหน่อยอุ้ยสวยเลย ตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่แล้ววะ 4 ทุ่มครึ่ง ก็คือรวมแล้วฟาร์มใช้เวลาไปกับการร่างภาพทั้งหมด 12 ชั่วโมงด้วยกัน เก่งมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพักผ่อนหย่อนใจด้วยการเล่นเกมหมาที่เรารักด้วยจอเทพๆ ปรับ FPS เต็ม max ลื่นปื๊ด และด้วย skin รักออกใหม่ที่เรากดซื้อไปเมื่อวานสดๆร้อนๆ ถ้าใครสงสัยว่าฟาร์มมี skin รักทั้งหมดกี่ skin ซึ่งจริงๆ ไม่มีใครถามนะ อยากเล่า ขอร้องขออวดหน่อยมีทั้งหมด
17 skin นะคะ
ไม่นับผมมากนะ
และเล่นจนมีแต้ม 880,000 แล้วครับนอน
จังคอร์สเฟลซี่ที่สุดในปัตตภีแต่อย่าหยุดค่ะไปต่อ skin สวยขนาดนี้ ulti สวยขนาดนี้แถมยังมีคอนเทนต์ไปทำคลิปบ่นเสียดายเงินอีก <laughs> คุ้ม ภาพ thank you มันจะเป็น thank you ไปได้ยังไงวะ ถ้าเราไม่เขียนคำว่า thank you เรื่องของการวาง typo เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ ชิวๆ คนทำกราฟิกทุกคนต้องทำได้อยู่แล้วปะเวนวางไหนดีวะ เนี่ย ไม่เคยวางแผนล่วงหน้าอีกแล้ว อดทนกับพี่สาวคนนี้หน่อยนะทุกคน เอาล่ะ เราได้ประมาณนี้
ประมาณนี้จริง
ซึ่งฟาร์มก็โอเคแล้วนะตราบเท่าที่ไอ้ perfectionista มันไม่เข้ามายุ่มย่ามกับงานเรา นี่ก็จะเป็นงานที่เสร็จ draft แล้วแบบเสร็จ draft จริง ๆ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ ฟาร์มมาชอบสีเดิมแล้วแหละ ชุดเดิมชอบแบบชอบเลย มันเป็นสีที่ตัดกันแล้วสวยดีอะผิวกับชุด แต่อาจจะยกเว้นแว่นตาหน่อยอาจจะมีเปลี่ยนแบบบ้าง ช่วงนี้ไม่อินหมีละ เหลืออะไรที่อินบ้าง ผีเสื้อโอเค ผีเสื้อยังอินอยู่ โบโอเค โบก็ยังอินอยู่ มงกุฎ yes of course แต่เราจะลืมพระจันทร์ไปได้ยังไงวะ ไม่ได้ ต้องมีพระจันทร์อยู่ด้วย แต่ว่าพระจันทร์อยู่บนแว่นมันไม่ได้ว่ะ ไปอยู่ไหนดี อยู่บนสร้อยไหม โอเค มาทำสร้อยดีกว่า เราจะไม่ทำแบบซ้ำรอยเดิม 100%นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นตัวเดิมอะเนาะ เราอยากได้แบบคล้ายๆเดิม เกือบจะเดิม แต่ไม่เดิม ไม่งงใช่ป่ะทุกคน ไหนๆทำสร้อยแล้วเราก็ไล่ทำอะไรที่มันใช้สีทองไปด้วยเลย อันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่องหัว จี้หัว เครื่องประดับผม ใครรู้บอกฉันที ต่อไปเราก็จะเริ่มขั้นตอนการเติมเลือดนะคะ ก็คือเราจะใส่เฉดสีแดงหรือไม่ก็ส้มลงไปในเนื้อสักหน่อยให้มันดูแบบหืยอ่ะหืยมันน่าอย่างเงี้ย โดนแดดแล้วแก้มแดงอะไรแดงไปหมด การลงผมเป็นอะไรที่ฟาร์มชอบมากเลยนะคะ มันเพลิน สามารถเลือกสีผมเล่นได้ทั้งวันเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ อยากเติมอะไรก็เติม
หรือเราควรวาดภาพที่ใส่ชุดขาวดำไปเลยอย่างเดียวดีวะ รายละเอียดชุดไม่ต้อง ผมอย่างเดียวพอ
นี่ ตอนนี้ก็โอเคประมาณ 99% แล้ว จริงๆ จังหวะเนี้ยเราควรจบงานโพสต์ขอบคุณผู้ติดตาม แล้วก็ปิดคอมนอนได้แล้วรู้ป่ะ แต่มันมีบางอย่างว่ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ เจอละ ปัญหาคือทั้งชุดเลยทั้งชุดมันโทนสีเดียวกันเกินไป คือชุดมันม่วงแบบไม่มีอะไรมาตัดเลยเว้ย saturate ก็เท่าๆกันหมด ไม่ได้ว่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันใช่ปะเหมือนใช่ปะใช่ ขอปรับหน่อยนะ ไว้ ดีขึ้นนะ ดีขึ้น เอ้ย โอเคเลย ทุกคนคิดว่าฉันจะเสร็จแล้วล่ะสิ โนจ้า ฉันยังคงมีปัญหาอยู่ ก็คือไอ้เลข 30,000 มันไม่ถูกใจเลยเว้ย ขอแก้สีหน่อย ขอแก้ฟอนต์ใหม่หน่อย แฮ่ เธอคิดว่าฉันจะตรงไปแก้ฟอนต์แล้วก็จบงานเลยเหรอ ไม่นะ คิดผิด อันนี้บอกเลยว่ามองฉันดีเกินไปความที่เราเป็นคนสมาธิสั้นอะนะฉันขอแวะไปเช็คช่อง
คือด้วย นะ
YouTube ก่อน หาเพลงฟังสักหน่อย เช็คช่อง แล้วก็ค้นพบว่าฉันมี member 9 คนแล้ว กรี๊ด Thanks to รูป wallpaper Halloween มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากทำมานานแล้ว คือมันมีระบบสุ่ม member หน้าช่องเว้ยทุกคนจะแบบโชว์หน้าผู้สนับสนุนช่องเราแบบ
มัน
random แต่ว่าข้อกำหนดของมันก็คือเราต้องมีคนที่เป็น
แต่ว่า
member ช่องอะถึงจำนวนที่กำหนดก่อน แล้วแบบ finally วันนี้ก็มาถึงแล้ว ไหนลองดิ นี่กำหนดว่าเราต้องมี 8 หรือมากกว่า เรามี 9 ไง เอ้า อะไรวะ ไหนอะเอ้า ไหนอะ หรือฉันเข้าใจอะไรผิดไป วายไหนอะเอางี้ งั้นเราโชว์ผู้สนับสนุนในคลิปนี้เลยละกันค่ะทุกคนนี่ก็คือเด็กข้างบ้านที่น่ารักที่ช่วยเลี้ยงชานม
นี่นะ
khunfarm หลายคนนะอยู่มาหลายเดือนแล้วด้วยนะ ตั้งแต่ khunfarm sub หลักพันต้นๆเนี่ย ขออนุญาตส่ง mini heart ให้นะคะ ค่ะ โอ้โอ้แล้วก็ผู้สนับสนุนแบบซื้อภาพของ khunfarm ทาง Gumroad ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่แชร์จะดีกว่า เพราะบางคนเขาใช้ชื่อจริง สนุกเหมือนกันนะเนี่ยได้เอาภาพเก่าๆมา redraw ใหม่ ไปขอให้แม่ส่งภาพเก่าๆมา redraw เพิ่มดีปะ โห แล้วดูแม่ส่งมาแต่ละรูปโห โคตรเขินแม่ ฝีมือตอนเราเด็กๆนี้มันก็เขินใช้ได้เลยว่ะ มีใครอยากดูฟาร์ม redraw ตัวไหนบ้างไหมเมนไม่ได้เลยนะ anyway อันนี้คือภาพที่เสร็จแล้วนะคะ ฟาร์มจะถือโอกาสนี้ขอบพระคุณเด็กข้างบ้านทุกคนที่ติดตามพี่สาวนักวาดสมาธิสั้นคนนี้นะคะ ฉันจะวอกแวกวอแวร์โลเลวายป่วงให้พวกเธอมีคอนเทนต์ติดตามตลอดไป ภาพนี้แบบที่ไม่มีตัวหนังสือฟาร์มจะแอบลงขายใน Gumroad นะ งั้นเดี๋ยวฟาร์มจะถือโอกาสนี้โชว์ภาพขอบคุณ thank you subscriber ที่ milestone อื่นๆ ให้ดูด้วยเลยละกันนะคะสำหรับวันนี้พี่สาวไปก่อนนะคะ เด็กข้างบ้านทุกคน bye.